สวัสดีครับนักเรียนทุกคน รายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้น ป.สาม วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของการประกอบวัตถุชิ้นใหม่จากชิ้นส่วนย่อยนะครับ การประกอบวัตถุชิ้นใหม่นั้นก็คือ การนำเอาวัสดุหลายๆชิ้นมาประกอบรวมกันให้เป็นสิ่งของหรือเป็นสิ่งต่างๆที่มีรูปแบบแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับการใช้งานและความต้องการของเรานะครับ ในรูปภาพบ้านก็ประกอบออกมาจากหลายสิ่งเลย ถ้าเป็นบ้านปูนต้องมีปูน มีหลังคา มีเหล็ก มีหิน มีทรายต่างๆ เก้าอี้ก็จะใช้ไม้ใช้ตะปูนะครับในการสร้าง ดินสอก็จะมีไม้ มีไส้ดินสอ รถยนต์ยิ่งมีหลายอย่างเลย จะมีเครื่องยนต์ มีโลหะ มีกระจก มียาง และมีต่างๆอีกมากมาย จักรยานก็จะมีโลหะ มียาง แฟ้มหรือสมุดหนังสือก็จะมีกระดาษนะครับ ที่เป็นส่วนประกอบ เรามาดูความหมายของวัสดุกันดีกว่า วัสดุนะครับ คือสิ่งที่นำมาใช้ทำสิ่งของต่างๆนะครับ เช่น ไม้ ยาง กระดาษ แก้ว โลหะ พลาสติก สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ จะเรียกว่าวัสดุ เพราะเป็นสิ่งที่นำมาใช้ในการทำหรือสร้างสิ่งต่างๆ สิ่งใหม่ขึ้นมานะครับ ต่อไปวัตถุ วัตถุคือสิ่งของที่ทำมาจากวัสดุชนิดต่างๆ วัตถุแต่ละชนิดจะประกอบขึ้นมาจากวัสดุชนิดเดียวกัน หรือวัสดุที่ต่างชนิดกันก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานและความต้องการของเรานะครับ อาจจะทำมาเป็นของเล่นต่างๆ ของเล่นไม้ ของเล่นพลาสติกหรือยาง ทำเป็นสิ่งของเครื่องใช้ เป็นดินสอปากกา เครื่องคิดเลข และทำเป็นของใช้ต่างๆได้อีกมากมาย เช่นโต๊ะเก้าอี้ ที่นอน โคมไฟ นาฬิกา เป็นต้นนะครับ เมื่อเราสร้างวัตถุหรือสิ่งของขึ้นมาแล้ว สิ่งของชนิดนั้นสามารถแยกส่วนประกอบออกไปเป็นสิ่งต่างๆ และสามารถนำชิ้นส่วนย่อยเหล่านั้นมาสร้างเป็นสิ่งใหม่ได้นะครับ อย่างเช่น ว่าวนะครับ ว่าวสามารถแยกส่วนย่อยออกได้เป็นเชือก เป็นไม้ และกระดาษนะครับ สิ่งเหล่านี้สามารถนำเอามาทำสิ่งใหม่ได้ นั่นก็คือใช้ไม้กับเชือกนะครับนำมาทำเป็นธนูนะครับ นั่นก็คือการนำวัตถุชิ้นเดิมมาแยกส่วนประกอบออกเป็นชิ้นส่วนย่อยๆ แล้วไปสร้างเป็นสิ่งใหม่นะครับ ต่อไปเป็น หมอน หมอนสามารถแยกส่วนย่อยออกได้เป็นผ้าใยสังเคราะห์หรือนุ่นและด้ายนะครับ และสามารถนำมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ นั่นก็คือตุ๊กตาหรือสามารถเอาไปประดิษฐ์เป็นอย่างอื่นสร้างเป็นอย่างอื่นได้อีกนะครับ อาจจะเอาไปทำเป็นถุงผ้าเป็นกระเป๋าผ้าต่างๆได้แล้วแต่ความต้องการของเรานะครับ ต่อไปตู้ไม้ เมื่อเราแยกส่วนประกอบของตู้ไม้แล้วก็จะได้แผ่นไม้ และตะปูหรือน็อตนะครับ เมื่อนำมาประกอบกันใหม่อาจจะไปสร้างเป็นชั้นวางของ ชั้นวางรองเท้า อาจจะเป็นโต๊ะเป็นอะไรต่างๆก็ได้นะครับ แล้วแต่ความต้องการหรือสิ่งที่เราต้องการใช้งานนะครับ เราลองมาทดสอบแยกชิ้นส่วนย่อยของสิ่งของกันบ้างนะครับ ให้นักเรียนทุกคนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบสี่ นะครับ ในหน้าที่ สี่สิบสี่ ข้างล่างนักเรียนจะเห็นรูปภาพใช่ไหม รูปภาพสิ่งของต่างๆ รูปภาพรูปแรกคือรูปภาพของสมุดหนังสือนะครับ เมื่อแยกชิ้นส่วนย่อยจะได้อะไรบ้าง จะได้กระดาษนะครับ ต่อไปรูปภาพตู้นะครับ ตู้เมื่อแยกออกมาก็จะได้ไม้และตะปูนะครับ ดินสอ ดินสอมีส่วนประกอบจากวัสดุหลายอย่างเลย จะแยกออกมาได้เป็นไม้ ไส้ดินสอ ยาง ยางที่นี้ก็คือยางลบนะครับ และโลหะตรงที่รัดยางลบนั่นเอง ต่อไปสิ่งของชิ้นสุดท้ายคือนาฬิกา นาฬิกาจะแยกออกมาเป็นพลาสติกและโลหะนะครับ โลหะก็คือเหล็กนั่นเอง คุณครูคิดว่านักเรียนทุกคนคงจะเข้าใจแล้วในการแยกชิ้นส่วนย่อยของสิ่งต่างๆ ในหน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ คุณครูจะให้นักเรียนสำรวจสิ่งของและแยกชิ้นส่วนย่อยของสิ่งต่างๆที่นักเรียนมีอยู่ในบ้านนะครับ ให้นักเรียนทุกคนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วให้นักเรียนสำรวจสิ่งของที่มีอยู่ในบ้าน นักเรียนจะเอาสิ่งของชนิดไหนก็ได้นะครับ โดยให้นักเรียนเติมชื่อสิ่งของชนิดนั้นลงไป แล้วนักเรียนก็แยกชิ้นส่วนย่อยของสิ่งของชนิดนั้นออกมานะครับ ว่ามันมีส่วนประกอบหรือมีวัสดุอะไรบ้างที่นำมาประกอบเป็นสิ่งของชนิดนั้นนะครับ นักเรียนไม่จำเป็นจะต้องเอาสิ่งของที่มันยากเกินไปนะครับ เอาสิ่งของที่ง่ายๆก็ได้ ที่นักเรียนคิดว่าเห็นแล้วปุ๊บ อันนี้แยกชิ้นส่วนประกอบง่าย เอาอันนี้เลยก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเอาสิ่งของหรืออุปกรณ์ต่างๆที่มันจำแนกหรือแยกชิ้นส่วนยากนะครับ ไหนนักเรียนลองเงยหน้าขึ้นมาสิครับ สิ่งที่นักเรียนเห็นอย่างแรกคืออะไรเอ่ย เขียนสิ่งนั้นลงไปเลยก็ได้ และลองหันไปทางซ้ายหันไปทางขวา เราเจอสิ่งของอะไรในบ้านตอนนี้ เราสามารถเขียนลงไปได้เลยครับ เขียนชื่อสิ่งของให้ครบก่อนก็ได้ แล้วค่อยมาจำแนกชิ้นส่วนย่อยทีละข้อทีละข้อก็ได้ครับ หรือใครจะเขียนชื่อสิ่งของแล้วจำแนกไปเลยก็ได้ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ สี่สิบเจ็ด เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนทุกคนเปิดมาหน้าที่ สี่สิบเก้า นะครับ ในข้อหนึ่งใหญ่ เขาบอกว่าให้ดูภาพแล้วตอบคำถาม ในรูปภาพข้อที่หนึ่งคือรูปภาพของอะไรครับ รูปภาพของตุ๊กตา นักเรียนก็เติมชื่อไปครับ สิ่งของในภาพคือตุ๊กตา สิ่งของในภาพประกอบจากชิ้นส่วนย่อยใดบ้าง อะไรบ้างเอ่ย ผ้า ใยสังเคราะห์ และด้ายนะครับ นักเรียนก็เติมลงไป ส่วนสามารถนำชิ้นส่วนย่อยมาประกอบเป็นวัตถุใหม่ได้ ดังนี้ นักเรียนคิดว่าเมื่อเราใช้ผ้าใยสังเคราะห์และด้ายมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่อะไรได้บ้าง นักเรียนก็เติมคำตอบลงไปได้เลยนะครับ อาจจะเอาไปสร้างเป็นหมอน เป็นกระเป๋า เป็นถุงผ้า เป็นอะไรต่างๆก็ได้นะครับ ให้เรียนเติมลงไปได้เลย และในข้อที่สองนะครับ คือรูปภาพของอะไรเอ่ย คือรูปภาพของร่มนั่นเอง สิ่งของในภาพคือร่มนะครับ ก็เขียนคำว่าร่มลงไป สิ่งของในภาพประกอบจากชิ้นส่วนย่อยใดบ้าง นั่นก็คือผ้าร่มและเหล็กนะครับ สามารถนำชิ้นส่วนย่อยมาประกอบเป็นวัตถุใหม่ได้ ดังนี้ นักเรียนจะเอาไปประกอบเป็นอะไร นักเรียนก็เติมลงไปได้เลยนะครับ ข้อสองใหญ่ เขาถามว่านักเรียนจะเลือกวัตถุที่ทำมาจากวัสดุชนิดเดียว หรือทำมาจากวัสดุหลายชิ้น เพื่อมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ เพราะอะไร นักเรียนจะเลือกวัตถุชิ้นไหนครับ วัตถุที่มาจากวัสดุชนิดเดียว หรือวัสดุหลายชิ้น คุณครูให้คำแนะนำนะครับว่าถ้าเลือกวัสดุที่มีชนิดเดียว นักเรียนจะสร้างสิ่งของหรือประกอบสิ่งของใหม่ได้ไม่หลากหลาย แต่ถ้านักเรียนเลือกวัสดุที่มีหลากหลาย นักเรียนจะสามารถสร้างวัตถุออกมาใหม่ที่มีความหลากหลายและก็ได้เยอะกว่านะครับ เลือกข้อไหนนั้นก็ได้นะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิด ให้นักเรียนเลือกเติมได้ตามความคิดของนักเรียนเลยนะครับ และอย่าลืมอธิบายมาด้วยนะครับว่าเพราะอะไร
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเรียนของเราในวันนี้ ใครที่ดูไม่ทันตอนไหน สามารถย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะครับ ส่วนใครที่มีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามอะไรคุณครูนั้น สามารถคอมเมนต์ลงมาสอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ